สองสาม
หนึ่งสอง
สวัส
สวัส
สวัสดีครับ
ดีครับ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิชาพลทองคงเลขที่ 4 ค่ะ
กับผมเด็กชายพงศ์ธร สุนทรเทียเลขที่13ครับ
กับผมเด็กชายพงศธรนิมิตรเลขที่ 21 ครับ
กับผมเด็กชายภาคินระเบียบเจริญสุขเลขที่ 24 ครับ
ดิฉันเด็กหญิงกัลยาณีสุขเกษมเลขที่ 38 ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอดนตรีในยุคคลาสสิกกันค่ะ
คลาสสิกหมายถึงศิลปะขั้นสูง ในการเล่นดนตรีประเภทประเภทหนึ่งอย่างสร้างสรรค์ เป็นต้น
ในประวัติดนตรีที่อยู่ในช่วงยุค 2289 ถึง 2369 ในยุคนี้นักดนตรีจะเรียกยุคนี้ว่ายุคเวียนนิสคลาสสิก
ยุคนี้ดนตรีและศาสนาจะแยกออกจากกัน ทำนองเพลงช้าและเร็วจะสลับกัน
ไม่นิยมการสอดประสานทำนองแบบลีลาประสานทำนอง แต่จะหันมาเน้นทำนองหลักเพื่อให้มีความไพเราะมากยิ่งขึ้น
มีการกำหนดรูปแบบของเพลงให้เป็นแบบแผน เช่น เพลงซิมโฟนี เป็นต้น เครื่องดนตรีในสมัยนี้มีการพัฒนาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเปียโนมีการผสมวงอย่างถูกวิธี เช่น วงแชมเบอร์มิวสิกและวงออเคสตราครับ
การแสดงอุปรากรหรือการแสดงโอเปร่าเป็นการแสดงที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงนั้น เพราะเป็นการผสมศิลปะหลาย ๆ อย่างเข้าไว้ด้วยกันทั้งด้านการจัดฉาก การแสดง และการเขียนบท ศิลปินที่มีชื่อเสียงอย่างมากในยุคนั้นได้แก่ โมซาร์ท และโยเซฟ ไฮเดน และสุดท้ายก็คือ ลุดวิก ฟาน เบโธเฟนค่ะ สำหรับกลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ก็
ขอบคุณครับ